สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ลูกอิสานบ้าการ์ตูนนะครับ วันนี้นะครับลูกอิสานไม่ได้มาอ่านการ์ตูนนะครับ ผมจะมาแปลเปลี่ยนนะครับ บัตรไส้กรอกของเรานะครับนั่นก็คือเจ้าออสการ์ของเรานี่เองนะครับ โดยผมจะเอา จู้จู้ชิงออกหรือว่าแมวนรกออกนะครับ เพราะผมไม่ชอบนะครับมา เรามาเปลี่ยนตัวละครไปพร้อมๆกันเลยนะครับทุกคน ก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องมีบัตรก่อนนะครับ บัตรเปลี่ยนตัวละครนะครับเนี่ยครับ บัตรตัวนี้ไม่ได้แจกฟรีนะครับทุกคนอยู่ในกิจกรรมฉลอง100วันนะครับ นี่ครับอยู่ใน ร้านค้าของเรานี่เองนะครับเราสามารถเปลี่ยนได้ถึง3ตัวเลยนะครับต่อครั้ง มันก็จะมีบัตรแปรเปลี่ยนไส้กรอกแล้วก็ บัตรแมวนรกแล้วก็ วงแหวนนะครับ วงแหวนพยัคฆ์มี วงแหวนพยัคฆ์คานะครับ มาถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับ เราจะไปเปลี่ยนวงแหวนพร้อมๆกันเลยนะครับทุกคน ก่อนอื่นเลยก็ต้อง เข้าไปที่กระเป๋าของเรานะครับ เรากดใช้เราจะเปลี่ยนตัวไหนเราก็จิ้มมาเลยครับ ผมจะเปลี่ยนตัวนี้นะครับ เราต้องรอ30 วินะครับ บางทีเราอาจจะเปลี่ยนใจโอ๊ยไม่เปลี่ยนดีกว่า เอาตัวเดิมก็ดีอยู่แล้วประมาณนี้นะครับ แต่สำหรับผมไม่มีครับ ถ้าผมมีโอกาสผมว่าจะเปลี่ยน เป็นจูจูสิงเอ้ยเป็น นิงลงหลงนะครับ มาเราก็รอไปเรื่อยๆ ถ้าเสียงผมแหบผมอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาว <coughs> รอต่อไปครับรอต่อไป ครั้งนี้แปรเปลี่ยนวิญญาณนักสู้ของตัวละครที่5จากแมวนรกเป็นไส้กรอก ยืนยันแปลไหม ส่วน ตำนานจอมยุทธภูตถังซานภาคแรกนะครับ มันชนอังกฤษแล้วนะครับทุกคนทุกคนต้องรอต่อไปก่อนนะครับ มันชนแล้วจริงๆผมเองก็อยากมี มาให้ผมแปลทุกวันเหมือนกันแต่มันชนแล้ว เรียบร้อย ผมก็ล็อกอิน Facebook เหมือนเดิมนะครับ <coughs> วันนี้ก็เจ็บคอหน่อย มา เราเข้าไปลุยกันเลย มาดูซิว่าไส้กรอกของเรา จะอร่อยขนาดไหนอ้าว อีหยังวะ เฮ้ย อันดับแรก เราเข้าไปแปรเปลี่ยนตัวละครเราเลย ก่อนอื่น เราต้องซื้อก่อน ซื้ออันนี้ก่อนจักหน่อย ซื้อไปสัก10 อันเลยอ่ะเฮ้ย เสียงเดิมดีกว่า <coughs> นี่ครับ พอเราแปรเปลี่ยนเสร็จอย่างที่ผมทำนะครับ มันจะมีคำว่าแลกในงานฉลองนะครับ อันนี้ก็คือ จะดีนะครับจะดี จะอย่างดีจะอย่างดีไหนว่าแม่นรกเรา เฮ้ยอยู่นี่นี่เองหนู โอ้โห แต่ข้อดีของมันคือ ได้คือได้เลยนะครับ17เลยเหรอ17 17ไหนถ้าเราลองเอาไปเปลี่ยนอยู่ตรงนี้มันจะมีเปลี่ยน2ที่นะครับ ถ้าเราเอาไปเปลี่ยนอยู่ตรงนี้มันจะคุ้มกว่ากันไหมวะเพราะตรงนี้มันลดราคานะครับทุกคน เฮ้ยอะไรวะเนี่ย อ๋อยังตั้งค่าไม่เสร็จ โอ้โหไอเราก็ตกใจ <coughs> ไอ้นี่ก็จะมีลดนะครับทุกคน <coughs> เหลือ5ถ้าเราเปิดไป5 5 10 15ถ้าเราเปิดไป3ครั้งไม่ติดไม่คุ้มว่ะไม่คุ้ม ยอมเสีย17ป่ะมาซื้อเพิ่มมาซื้อเพิ่ม ซื้อไปอีกสัก15ก็แล้วกัน จัดไปโยโย่ มา ตรงนี้คุ้มกว่านะครับทุกคนแปลละได้เลย ตรงนั้นต้อง <coughs> รอตรงนั้นนะ บางทีเราสุ่มไม่ได้ไง นี่แปลละได้เลย คุ้ม ยืนยัน <coughs> อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งนะครับทุกคน กระเป๋า การกุกสิงร่าง ไม้กระบอง ปั๊บโอเค ถ้าจำได้นะ เดี๋ยวคนดูก็บอกว่าไอ้นี่มันบ่นอะไรงุมเงียมงุมเงียมของมันคนเดียว <coughs> ปึ๊บปึ๊บนี่ไงกุกสิงร่างเรา ตัวนี้เราไม่ต้องการนะครับตัวนี้ ต้องการแค่ตัวนี้ตัวเดียว ไม่เอายกเลิกไป เราได้มาแล้วนะครับปั๊บปั๊บ กุ้งจริงกุ้งจริง ตัวนี้ล่ะ เอา ตัวนี้ก็500เหมือนกันเหรอ ไอ้บ้าเวรกรรมเวรกรรม โอ้โห แล้วอันนี้แล้วล่ะ เดี๋ยวโอ้ยเรามีของใส่มือไปกันหนึ่ง อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวอย่าไปหวั่น <coughs> มา จับปุ๊บได้ปั๊บไม่ได้จับปุ๊บได้ปั๊บไม่ได้ โอ้โหหมดไม่เป็นไร ซื้อใหม่ก็แล้วกัน จะไปสัก20 อัน สิวๆ เพื่อไส้กรอกอะไรเราก็ทำได้ ฉันเริ่มชักจะหิวแล้วนะไส้กรอก นายทำให้ฉันเริ่มชักจะหัวร้อนแล้วนะเอ้าผิดอันอีกโอ้โห เวรกรรมอ๋อได้แล้ว อันที่จริงมันเป็นสูตรลับนะครับเราต้องไปกดผิดอันก่อนทุยมันไม่ใช่นะครับทุกคนผมกดผิด ไอ้บ้าเอ้ย กูก็ทำไปได้ <coughs> อ้าว แล้วไอ้ มนุษย์กุ๊กกิ๊กสิงร่างเราล่ะ มันหายไปไหน โอเวรกรรมเวรกรรม นี่ไงไอ้ตัวนี้เราน่ะ โอ้โห สรุปเอายังไงล่ะพระเจ้า ผมต้องขอไปดูก่อนนะ ว่าราคาไส้กรอกนี่เท่าไหร่ ไอ้บ้า500 <coughs> ไอ้นี่800 <coughs> ไอ้นี่1,100ปุ๊บปุ๊บ800มา500ไอ้บ้าเอ้ย เอาไว้ก่อนแป๊บหนึ่งนะทุกคนนะ ผมเริ่มชักจะงงกับตัวเองแล้วสิ โอ้แม่สาวน้อย โอ้แม่สาวน้อยผมต้องซื้อมันจริงๆเหรอเนี่ย แล้วอันนี้ราคาเท่าไหร่ล่ะ โอ้ไม่ ไม่เป็นไร ซื้อใหม่ก็ได้ รวย มาเรามาใส่วงแหวนกันทุกคน รับรอง ว่าไส้กรอกข้าเนี่ยมันต้องอะไรสุดๆไปเลย ซาร่า เดี๋ยวผมอัพตีบอกใหม่ <coughs> เราจะใส่ดีบัฟเข้าไปนะครับ นี่ไง มาเรามาใส่กันรัวๆกันเลย นี่ มันหูสบางว่าไผเป็นไผ ใส่เสร็จแล้วเราก็จะอัพเจ้าไส้กรอกของเรานะครับ ไส้กรอกอันหอมหวน มา ก็มีแค่นี้นะครับทุกคน วิธีการเปลี่ยนตัวละครเจ้าไส้กรอก เดี๋ยวผมอัพเสร็จผมจะเอาไปลงด่านลองดู ไอ้ด่านที่ผมไม่เคยผ่าน ถ้าสมมุติว่าเราเอามายืนคู่กับหนิงหลงหลง มันจะเป็นยังไงวะ ผมคิดสภาพไม่ออกเลยนะทุกคน ผมคิดว่ามันจะ เป็นอะไรที่โคตรบัฟเลยนะ เดี๋ยวถ้ามีคอนเทนต์เดี๋ยวผมจะเอามาพิสูจน์ทำให้ดูนะครับ ถ้ายืนคู่กับหนิงหลงหลง โอ้โหจะเป็นบัฟมหากาฬมาก มันจะเป็นบัฟโคตรโกงมากเลยนะ เท่าที่ผมอ่านใน ความสามารถของมันคร่าวๆมาแต่ละอย่างนะ ผมว่ามันจะเป็นบัฟที่โกงบัฟหนึ่งเลยนะ เดี๋ยวผมมีเพชรก่อน เดี๋ยวผมจะมาทำคอนเทนต์ให้ดูเดี๋ยวผมจะเอาหญ้าสีฟ้าออก มาเดี๋ยวผมจะเอาไปลงทดสอบด่านให้ดูนะ ว่ามันจะเป็นยังไง ด่านนี้ผมไม่เคยผ่านสักทีเลยนะครับทุกคน มา รอบนี้ล่ะ ขอดูหน่อยเถอะ ว่าไส้กรอกเจ้ามันจะแรงแค่ไหน บัฟเข้าไปเจ้าไส้กรอกบัฟเข้าไป เฮ้ย เฮ้ยไส้กรอก เฮ้ยผ่านเฉยอ่ะ ดูดิทุกคนบัฟ อย่างโกงอ่ะโอ้โห ผมบอกเลยนะครับ ว่าถ้าใครไม่เปลี่ยนเนี่ยถือว่าพลาดเลยนะครับ บัฟโคตรของโคตรโกงเลยนะครับทุกคน ผมต้องขอบอกไว้เลยนะ โกง <coughs> ขออภัยนะครับ โคตรโกงจริงๆนะครับทุกคนผมพูดจริงๆเลยนะครับว่าด่านนี้ผมไม่เคยผ่านเลยนะครับ ผมเข้าทุกวันน่ะ ประมาณ 4-5 วันละผมเข้ามาตีผมก็ไม่เคยผ่าน พอผมมาเปลี่ยนเป็นไอตัวไอเศร้าเอ้ย จะติดอะไรกันนักกันนาเนี่ยพอผมมาเปลี่ยนเป็นไอตัวไส้กรอกนะครับ ผ่านเฉยอ่ะ ดูดิบัฟมันโกงอย่างโกงอ่ะโคตรโกงโคตรเกรียนอ่ะทุกคน โอ้โหมันจะโกงอะไรขนาดนั้นบัฟ โอ้โหมันต้องยืนคู่กับหนิงหลงหลงแล้วนะครับงานนี้ถ้ายืนคู่กันโอ้โห ผมไม่อยากจะคิดสภาพเลยนะครับทุกคน นรกแตกอ่ะ มันจะเป็นอะไรทั้งถึกทั้งเลือดเด้งแล้วก็มีทั้งเกาะโอ้โห ถ้าได้ วงแหวนตัวนั้นมานะ จะสุดยอดกว่านี้เลย ไอ้วงแหวนที่ เริ่มต่อสู้แล้วมันจะมีเกาะขึ้นมาเลยนะ เกาะขาวๆอ่ะทุกคน นั่นแหละที่ผมต้องการ ยังหาไม่เจอเลย ดูดิมีทั้งเกาะทั้งอะไรเพิ่มให้ตัวเองอีก เอาเป็นว่า ไส้กรอกผมการันตีเลยนะครับว่า สุดจริงๆเลยนะครับตัวละครตัวนี้ ผมฟันธงเลยนะครับว่า สุดติ่งกระลิงแมวครับ ถ้าทุกคนนะครับชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับไส้กรอกของผมนะครับก็หมดไป200 บาทนะครับ เดี๋ยวรอบหน้านะครับถ้าผมมีเพชรอีกผมจะมาทำคอนเทนต์ยืนคู่กับหนิงหลงหลงนะครับผมรับประกันได้เลยนะครับในความคิดของผมนะครับว่า โอ้โหมันจะเป็นอะไรที่ เวอร์วังอลังการมากเลยนะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ